สวัสดีครับมาพบ กับผม วันว่างๆของช่างเทคนิคเชียงใหม่นะครับผมนายสุรศักดิ์บุตรแก้วนะครับวันนี้ ผม ที่บ้านผมมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือ พ่อผมเปลี่ยนหลอดไฟแล้วนะครับแต่พอดีว่า เปิดสวิตช์แล้วไม่ติดนะครับ แต่จากเท่าที่ผมดูนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ต่อสายไฟไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปการต่อสายไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดสวิตช์ไฟยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไม่ยากนะครับก็คือหนึ่งเช็คก่อนนะครับ ไฟไม่ติดนะครับไฟไม่ติดสักหลอดเลยนะครับเปิดแล้วนะครับ circuit ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ไฟก็ยังมานะครับ สายไฟก็ยังมานะครับ อ้าวนี่ไงครับพ่อไม่ได้ต่อไว้นะครับไม่เห็นยากเลยนะครับ เราก็ต่อกันเลยนะครับ พ่อกลัวนะครับว่ากลัวไฟจะดูดนะครับแต่ สำหรับช่างไฟของเราเรามีวิธีการก็คือการปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์แล้วเราก็ต่อได้เลยนะครับเพราะว่าไฟไม่สามารถผ่านสวิตช์มาได้นะครับถ้าสวิตช์ยังดีอยู่นะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อสายไฟนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟนะครับสามารถเช็คได้ใช้มือเช็คได้เลยนะครับเราลงสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ก็พันเหมือนเดิมนะครับพันต่อกันเหมือนเดิมเลย สีน้ำตาลคือสีน้ำตาลนะครับ ฟ้าก็ส่วนสีฟ้านะครับ แบ่งกันนะครับเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ไม่ยากครับ สามารถต่อและใช้งานได้เลยนะครับ พับนะครับพับ สายแข็งกับสายอ่อนนะครับต่อกันเหมือนเดิมครับพับสายแข็งนะครับ ให้มันแน่นหนานะครับ นี่ครับ พับนะครับ ใช้ เทปพันสายนะครับ เทปพันสายพันเหมือนเดิมนะครับ พันให้แน่นหนานะครับ นี่นะครับพันนะครับ พันนิวตันด้วยนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะ สายไฟจะไปแตะที่โครงหลังคานะครับสามารถดูดคน ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับต่อแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เก็บสายนะครับเก็บสายให้ ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย เก็บสายให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ เก็บให้ทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีครีมนะครับ แล้วก็มีเทปพันสายแค่นี้นะครับ ก็สามารถใช้งานทำงานได้แล้วนะครับ แล้วก็มีบันไดนะครับ ไว้สำหรับขึ้นทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อต่อเสร็จนะครับ เรามาเปิดสวิตช์กันดูเลย เปิดนะครับ อ่า ติดเหมือนเดิมนะครับ ติดเหมือนเดิมครับ ปิด เปิด สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ความรู้ ในการต่อนะครับ ต่อสาย ในการตรวจเช็คนะครับ ขอให้ก่อนที่จะตรวจเช็คนะครับ ดูระบบไฟก่อนนะครับ การลงคัตเอาท์หรือยัง หรือว่าปิดสวิตช์หรือยังนะครับ แล้วค่อยเช็คนะครับว่าตรงไหนเสียตรงไหนหรือว่าขาดตรงไหนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะดูดเราได้นะครับ เกิดการเสียชีวิตได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับ ว่า อี พี ต่อไปจะไปทำอะไรทำที่ไหนอย่างไรนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ